สวัสดีครับ ผมโอฮาเล่หาดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาชมกับเจ้า Pan America Special หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่า Pan America เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นใหญ่ๆด้วยกัน รุ่นแรกจะเป็น Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ Standard ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว Special นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง ตัว Special เนี่ยราคาเริ่มต้น เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามารถใส่ออปชั่นเสริมได้ ล้อซี่ลวด โช้ค Adaptive Ride Height นะครับ แล้วก็รวมถึงสี custom สี two-tone ครับผม ตัวนี้เบ็ดเสร็จ top สุดตัวสีส้มขาวนะครับ ตัวนี้ก็ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆ เรามาไล่กันตั้งแต่ช่วงหน้าเลยนะครับ ล้อหน้าจะเป็นแบบล้อซี่ลวดนะครับ ไม่มียางในขอบ สิบเก้า ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับผม ส่วนปั๊มจะติดเป็น Brembo มาเลย แล้วก็ให้โช้คกับ Upside Down มาด้วย รวมถึง crash bar แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ สำหรับรุ่น Special ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับ สำหรับไฟ fog lamp เนี่ยครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากเลย สำหรับท่านที่ชอบบุกตะลุยไปในป่าหรือว่าเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้ช่วยส่องสว่างให้ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้ชิวหน้าก็สามารถปรับระดับได้ครับ จะปรับให้ดูนิดนึงปรับได้ถึงสามระดับนะครับ นี่ระดับที่สอง อ่า ระดับบนสุด ชิวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ชิวสีชาหรือแม้กระทั่งเป็นชิวที่สูงขึ้น สูงขึ้นไปอีกก็ได้ตัวนี้ภายนอกหลักๆก็จะเห็นได้ว่าติดปี๊บมานะครับ สำหรับออปชั่นเสริมนะครับ เป็นกระเป๋า สาม ลูก ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น รวมติดตั้งนะครับผม เป็นของ เอช ดับเบิลยู Motec ที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทาน น้ำหนักตัวรถ Pan America Special นะครับ รวมกระเป๋า สาม ลูกนี้ ก็จะอยู่ที่น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม โดยประมาณนะครับผม ตัวนี้สามารถถอดออกได้ อ่า ก็ให้ความพรีเมียม สำหรับท่านใดที่มีผู้ซ้อน ที่ เน้นความปลอดภัย ก็สามารถเป็นพิงหลังไม่ได้ตัวนี้ ก็ทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ตัวปี๊บของ เอช ดับเบิลยู Motec เนี่ยก็ ให้ความพรีเมียม ความเบาแล้วก็ความแข็งแรงนะครับ รวมถึงเวลาเรา จอดที่จุดพักต่างๆ ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็สามารถล็อกได้ ครับ ด้วยกุญแจทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน โอเค สำหรับ Pan America นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Revolution Max หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ แรงบิด อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นิวตันเมตรนะครับ แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอช พี ครับผม จุดต่างนะครับ ระหว่าง Pan America Special และตัว Standard มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยคือโลโก้ของทาง Harley Davidson นะครับ รวมถึงสีที่เป็น Two Tone จะอยู่ในตัว Special ทั้งหมด ถ้าตัว Standard เนี่ยจะมีเป็นโลโก้ เอช ดี แปะไว้อยู่นะครับ แล้วก็ จุดที่สองคือกันสะบัด Öhlins นะครับ ตัวนี้ถ้าตัว Special ติดมาให้เลย ก็รวมถึงการ์ดแฮนด์ นะครับ แล้วก็จุดต่อไปเป็นไฟ fog lamp อ่า ตัวนี้เลยนะครับ รวมถึง crash bar เป็นกันล้ม แล้วก็ตัวอกล่างเนี่ยจะเป็นคนละวัสดุกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งเป็น Cruise Control ได้ อืม ทัชสกรีนได้เลยนะครับ สถานะรถ ยางลมหน้าหลัง ความร้อนของเครื่องยนต์ แบตเตอรี่ ตัวนี้สามารถปรับเป็นเมนูภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ส่วนสูงของผมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผม ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage Harley Davidson Bio นะครับ หรือโทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก แปด เจ็ด แปด สอง สอง แปด นะครับ ขอบคุณครับ
In the dead of the night, let the darkness take control.